ไม่คนเรามันคุยกันได้พูดกันมีอะไร ไม่พูดสิได้ตัวปัญหา
นี่เราฝ่าถนนเขาจะมีประธานหมู่บ้านในนี้ดูแล แต่คนกวาดนี่คือ หน้าที่เก็บเงินช่วยเขา มีอะไรก็บอกคือหน้าที่เก็บเงิน เดี๋ยวเขาก็เจอคุณกรรมการเขา เมียเขาขายข้าวแกงเป็นจังหวัด ประธานกับผัวเขา
แต่นี่ร้านชำไม่ค่อยมีมั้ง
ไม่ค่อยมี
เออพรุ่งนี้จะเปิดร้านชำแต่ให้เลยปีใหม่ก่อนพี่เพราะไม่ไหว
อ่า ขายน้ำเนิมป่ะ
พวก ร้านชำมันมีทุกอย่างของในครัวของกินน้ำพวกน้ำพวกน้ำแข็งอ่ะ
โอโอมีไอ้พวกกาแฟอะไรป่ะ
สวัสดีค่ะ พี่ๆเพื่อนๆน้องๆพี่ๆทุกคนที่ติดตาม Nookkie Pretty กระเทยช่างฝันนะคะวันนี้เราก็มาได้มาที่ใหม่แล้วนะคะเป็นที่ที่อยู่ซอยกว้างขวางมากนะคะแล้วก็มีที่จอดลงจอดรถนะคะนะอันนี้ก็คือที่ใหม่ของคุณแม่เทพค่ะ <laughs> พี่นุกไปไหน
เอาหน้าให้เห็นก่อน
เดี๋ยวนุกกี้จะแจ้งอีกทีเป็นทางการนะคะตอนนี้คุณแม่เทพแข็งแรงแล้วคุณแม่เทพจะกลับมาเฮฮาล่าเริงแล้วค่ะเพื่อนๆ <laughs> นี่ก็คือที่ใหม่นะคะที่ใหม่ตอนนี้เรากำลังทำการขนย้ายนะคะอยู่แถวประชานิเวศนะคะอยู่แถวประชานิเวศนะคะเดี๋ยวเราจะทำน้ำพริกนะคะตอนนี้ก็อยู่ช่วงจัดย้ายเราไปหาคุณแม่เทพกันดีกว่าค่ะนะโอ้ยนุกกี้สงสารคุณแม่เทพมากเลยตอนนี้นุกกี้กำลังนี่นะคะกับน้องสุดสบายอยู่นะคะต้องเข้าไปช่วยคุณแม่ก่อนนะคะ แม่รู้ที่ใหม่เป็นไงบ้างอ้าวน้องแชมป์ น้องแชมป์สวัสดีแฟนคลับเร็ว น้องแชมป์สวัสดีสิโคตรพ่อโคตรแม่มึงไม่สั่งสอนเหรอ
อ้าวไอ้เหี้ย
<laughs> อันนี้ก็คือของคุณแม่นะคะตอนนี้เรากำลังจะเปิดร้านของชำนะคะเพื่อนๆนะ มันต้องกั้นหมดเลยน้องแชมป์ ใช่มันต้องกั้นเลย
มึงจะทำอะไรกันเนี่ย
แต่ว่าก็เราจะต้องขายของชั้นบนไงแม่
ไม่มึงขึ้นไปขายห้องมึงเลยไม่ยกขึ้นยกลง
อ๋อเหรอ
เออเดี๋ยวไอ้นี่บางทีกูให้หนุ่มมาอยู่เป็นเพื่อนกู
งั้นมึงตีราคาอันนี้ให้หน่อยดิว่าติดในนี้ต้องเพิ่มอีกเท่าไหร่ถามก่อน เอาเข้าวัดให้
ไม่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 ต้องไม่ต้องไม่ต้องเอาอีกไม่ต้อง
ไม่ต้องเหรอ เออเออไม่ต้องทำก็ได้
เอาลงลง
เออคุณแม่เขาชอบโล่งๆแม่แม่ชอบโล่งๆแม่ไม่อยู่ป่าช้าล่ะ
เออ ไอ้เหี้ย แม่จะทานข้าวลูกจะด่าบ้านใหม่
ต้องขึ้นบ้านใหม่แล้วสวัสดีนะคะโอเคเดี๋ยวขออ่านคอมเมนต์หน่อยนะคะน้องป๊อปสวัสดีจ้าน้องป๊อปน้องป๊อปแม่จำป๊อปได้ไหม
ไอ้ป๊อปเหรอ
เออจำได้
มึงไม่มาหาแม่นะไอ้ป๊อป
ป๊อปไปป๊อปมันไม่หาแม่มาหาแม่เลยนะป๊อปนะ ป๊อปเขา
มึงรู้ไหมว่าแม่เหนื่อยเนี่ย
แม่รู้ไหมว่าป๊อปมันเป็นดาราหนังเอ็ก
ทำไมไม่ชวนแม่ล่ะไอ้เหี้ยกูชอบอย่างเงี้ยกูจะได้เอ๊ะ
ขอบคุณมากๆเลยนะคะคุณพี่คุณพี่อุ้ยใครส่งดาวมาให้เนี่ยขอบคุณมากๆเลยนะคะพี่ขานะวันนี้เราย้ายบ้านนะคะเพื่อนๆตอนนี้คุณแม่นั่งกินข้าวอยู่เดี๋ยวเราจะใครอยากดูบ้านบ้างใครอยากดูบ้านบ้างเดี๋ยวหนูจะพาขึ้นไปกดหนึ่งให้หนูหน่อยค่ะ มันเป็นทาวน์เฮาส์นะพี่มันเป็นทาวน์เฮาส์นะคะเนื่องจากว่าได้บ้านใหม่นะคะเป็นสถานที่ที่แบบว่าอ่ะข้างล่างนี้เราเปิดร้านขายของได้เลยก็จะสะดวกหน่อยเลยนะก็จะได้ทำคลิปแบบสนุกสนานอีกรอบนึงนะคะนะบรรยากาศเก่าๆจะได้กลับมาสักทีนึงแม่เนาะ
ลุงก็บอกจะมาจะมาจริงป่ะ
มาจริงแหละ
แล้วมึงพูดกับลุงทำไมไม่บอก
อืม ก็ลุงเขาก็เลยจะขับรถมาแม่ เขาบอกว่าเดี๋ยวเขาตามมานุบอกว่าต้องต้องขนตอนนี้นะเออใครอยากดูบ้านใหม่กดหนึ่งนุจะพาทัวร์ค่ะพาทัวร์ค่ะ เนี่ยคุณแม่ กดหนึ่งมาหน่อยใครอยากดูบ้านใหม่
หนูทานข้าวแล้วหนู
แม่กำลังทานข้าวนะคะเพื่อนๆนะ วันนี้เป็นคลิปการดูบ้านนะคะดูบ้านนะ อ่ะกดหนึ่งเลยค่ะใครอยากดูบ้านเดี๋ยวจะพาทัวร์ อันเนี้ยค่ะนะเนี่ยอันนี้บ้านของเราจะเป็นลักษณะแบบนี้นะโอ้ย บ้านเลขที่เก้าแปดเจ็ดสองทับ เจ็ดสามเจ็ดสองเจ็ดสามว่าเขาซื้อหวยงวดนี้เลยอีดอกนะเนี่ยนี่นี่มันเป็นอย่างนี้เลยค่ะพี่นะคือข้างล่างเราจะเปิดร้านขายของชำได้มันจะเป็นซอยถนนใหญ่แบบนี้เลยค่ะแล้วก็หมู่บ้านคนพลุกพล่านแล้วก็สะอาดสะอ้านดูแบบว่า ไม่ไม่เอ่อไม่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 อันตรายเท่าไหร่
เอารถมาไว้ที่นี่ ไว้ตรงข้างถังขยะ
อะไรเหรอแม่แม่ดูหน่อย
นะมาดูดิ
ทำไมเหรอมึงอยู่ข้างบนเหรอก็ดีนะกูให้มึงยันอยู่ด่านฟ้าเลยนะแชมป์
ทาสีมันได้ไหมทาในห้อง
ใช่ใช่ครับต้องโป้ไอ้ฝ้าก่อนโป้
เดี๋ยวฉันทาสีโป๊ฝ้าเดี๋ยวฉันมาทาสีเอง
ตาสีฝ้า
อืม
เออทำช่วยทำด้วย
อ่ะกดหนึ่งใช่ไหมคะกดหนึ่งอ่ะเดี๋ยวนุกจะพาเข้าไปดูนะคะนะไม่ได้บ้านซื้อค่ะเราเช่าเอาพี่เพราะบ้านที่นี่แพงมากแปดล้านค่ะอีดอกซื้อไม่ไหวอะค่ะพี่เช่าไว้ก่อนละกันเอาคือกะว่าเช่าให้คุณแม่เทพได้ขายของก่อนไงนะอยู่ไปก่อนนะคะนะนี่ค่ะ อันนี้คือเป็นห้องครัวนะคะแต่ตอนนี้ยังจัดไม่เสร็จนะคะนะอ่ะเดี๋ยวเราจะให้ดูชิ้นชั้นชั้นสองแล้วกันนะคะไปเรื่อยๆเนาะ แม่เทพแม่ แม่บ๊ายบาย แป๊บนึงนะคะเพื่อนๆนะให้ขึ้นไปดูนะเดี๋ยวเราค่อยมาได้กับคุณแม่เทพนะคะนะ พี่ๆบ้านหลังนี้แพงมากหนูถามราคาแล้วแปดล้านหนูไม่มีปัญญาซื้อหนูขอเช่าก่อนพี่ ว้ายพี่ๆหนูขึ้นมาชั้นสองแล้วอ่ะอุ้ยเสียวจังเลย เนี่ยอันนี้อันนี้ไม่ใช่ชั้นสองเขาเรียกว่าชั้นลอย แม่ กลัวจังเลย
กลัวยังกลัวไหม
แม่
มึงอย่าพูดหยาบคายนะบ้าน
แม่แม่รักนุกไหมอ่ะ
หืม
แม่รักนุกไหม
ไม่กูทำงาน
แม่ไม่รักนุกจะกระโดดตัวฆ่าตัวตาย
โอ้ยตายเลยลูกเอ้ย
<laughs> แม่เขายังไม่อยากด่านะเพื่อนๆนะ
ไม่ต้องด่าไม่ลุก ลงเอารถเข้าอ่ะ
เอาเหรอ
ลงเอารถ
นองเอารถให้พี่หน่อยลูกนองแม่คะ แม่ไม่รักนุกใช่ไหมอ่ะ
กุญแจมาดิ
แม่รักนุกไหมอ่ะแม่
พี่ทำงานไงไอ้เย็ดแม่ลูกเอาปืนอยู่ไหนวะ
แม่จะปืนยิงกู แม่
ตายแล้ว
แม่แม่แม่บอกรักนุกก่อนสิ
แม่รักอีนางกระเทยมากลูกจ๋า
แม่ไม่งั้นเราจะกระโดดตึกตายนะ
สาธุปล่อยมึงโดดทีให้มึงตาย
อีบุษบาฮะมึงอีดอกอยู่ในกระเป๋านะยี่หาดีบุษบาตกลงไปเพื่อนเพื่อนแม่เขาไม่รักนุก
นี่ เงินเนี่ยส่งไปยังไงกูจ่ายกูจ่ายเจ็ดร้อยมึงยังไม่จ่ายกูเลยนะ
แม่อย่าพึ่งสิ
กูกูจ่ายไปให้มึงเจ็ดร้อยมึงอย่านะเวลาจะกลับมึงอย่าให้รู้
วันนี้วันเกิดนุกนะ
เกิดพ่อมาเมื่อวานนี้มันเกิดเลย
<laughs> เพื่อนเพื่อนนุกจะฆ่าตัวตายอ่ะแม่
ลงให้เอาเหี้ยนี่ไปทิ้งที่ไหนให้ฉันหน่อยสิวะ
<laughs> แม่แข็งแรงแล้วเพื่อนๆตอนแรกแม่อยู่ที่นู่นแม่หายใจรวยรินมากๆเลยนะคะเพื่อนๆอันนี้คือชั้นลอยนะอันนี้คือชั้นลอยนะนะเช่าเดือนละเท่าไหร่เหรอคะเจ็ดพันค่ะเดือนละเจ็ดพันค่าน้ำค่าไฟก็ตีซะถ้าเราอยู่กันนุกคิดว่าไม่น่าจะอยู่เราๆห้าพันก็ เบ็ดเสร็จน้ำไฟรวมด้วยก็เดือนละหมื่นสองอะพี่ตีไปเลยนุกต้องจ่ายให้คุณแม่เดือนละหมื่นสองแม่ แม่บอกรักนุกต่อหน้าเพื่อนๆหน่อยสิ
ภาษาที่กูรักลูกมากกว่ารักชิบหายเลยว่ะ
หนูจะฆ่าตัวตายนะ
มึงรีบตายตายไงเหี้ยเอ้ย
หนูจะกระโดดตึกชั้นนี้ให้ตายให้แม่ดูเลย
ดอกทอง
แม่เขาไม่กล้าด่าเพื่อนๆ
เอา แม่ ยืมไม่หนุ่มมาร้อยหนึ่งยืมมึงอีกร้อยหนึ่งดิ
ไม่มีเงินสดเลยนุกไม่ได้เอาเงินสดมา
ยังให้ลงยังค่าขนเนี่ย
เดี๋ยวนุกเอากลับไปให้ลุงก็ได้ไหม บอกให้ไปก่อนเดี๋ยวนุกกลับไปให้ลุงแล้วนุกต้องไปกดธนาคาร แม่มั่นใจได้เลยเงินนุกมีกระตักกระตัก เพื่อนๆรอแป๊บนึงนะเดี๋ยวพาขึ้นทัวร์ห้องดูห้องค่ะอันนี้ชั้นลอยนะเพื่อนเดี๋ยวค่อยกลับมาเล่นคุณแม่เทพใหม่นะคะ ถ้ายังไม่ได้อ่านเม้นต์อย่าว่านุกนะ แถวประชานิเวศค่ะพี่ๆนุกอยู่แถวประชานิเวศนะอุ๊ยอันนี้คือชั้นสองแล้วนะคะเพื่อนๆบ้านใหญ่อยู่เหมือนกันนะพี่มันเป็นทาวน์เฮาส์อ่ะ นี่ค่ะอันนี้ห้องนะคะ เดี๋ยวต้องทำความสะอาดยกใหญ่เลยพี่เอ้ยนะก็ใหญ่อยู่นะพี่นะ บ้านหลังเนี้ยดีอย่างหนึ่งอ่ะเพราะว่านุกหามานานมากเพราะอย่างน้อยใต้ตึกเราขายของได้ไงนี่ก็คือจะเป็นห้องน้ำนะคะนะห้องน้ำก็ต้องทำใหม่อีดอกเอ้ยกู พี่คะอันนี้ก็คือชั้นสามค่ะขึ้นไปชั้นสามกัน นี่ค่ะที่เก่าเจ๊งค่ะที่เก่าเจ๊งค่ะ ตึกอพาร์ตเมนต์ป้าเจ๊งแล้วค่ะพี่โควิดนะเนาะพี่สองปีลูกบ้านก็ย้ายออกกันหมดนะพี่ป้าหนูเขาทำต่อไม่ได้ก็เลยต้องปิดปิดเซ้งขายเลยค่ะอันนี้คือชั้นสามนะคะนี่คือชั้นสาม หุยโล่งมากเลยนะพี่หุยเหนื่อยกันอีกยกใหญ่เลยค่ะเดี๋ยวรอแป๊บนึงทัวร์พาพวกพี่ๆไปดูบ้านหนูก่อนนะแล้วหลังจากนั้นเดี๋ยวค่อยลงมานี่หนูไม่ได้ซื้อนะคะหนูต้องเช่านะอย่าเข้าใจว่าหนูซื้อนะพี่ใครจะซื้อบ้านแถวกรุงเทพนนทบุรีอ่ะ แปดล้านค่ะเตรียมไว้เถอะแปดล้าน หลังละล้านกว่าบาทหลังละเจ็ดแสนไม่มีแล้วค่ะไม่ได้เหมือนสมัยก่อนนะคะถ้าจะไปซื้อหลังละเจ็ดแสนหรือ แปดแสนต้องไปซื้อแถวบ้านนอกเผลอๆแถวบ้านนอกนะพี่เจ็ดแสนแปดแสนไม่ได้แล้วนะคะที่ทางอีสานของทางแม่เทพแพงมากเลยค่ะนะ ต้องเป็นล้านค่ะสองล้านยังเอาไม่อยู่เลยมั้งนี่พี่ด่านฟ้า น่าอยู่ไหมแล้วล่มโกรกมากเลยพี่อันนี้ให้ดูแบบตัวบ้านเลยนะ นี่ มีดาวเทียมด้วยอะพี่ หีบ้านเหมือนดาวเทียมเลยเหมือนดาวเทียมเหมือนหีหนูเลยอะ บุษบาระวังนะ ตะโกนเรียกแม่เทพได้ไหมวะ แม่ แม่ไม่ได้ยินเนาะ แม่หูพี่สูงมากเลยอ่ะอันนี้คือบรรยากาศด่านฟ้านะคะ ใครอยากเอาดอบ้างมาบ้านนุกได้นะ ใครอยากเอาดอบ้าง ใครอยากเอาดอบ้าง <laughs> ตรงนี้ก็ได้นะพี่ เอาดอเนี่ยตรงใต้จานดาวเทียมเนี่ย <laughs> อ่ะพี่ลงไปหาคุณแม่เทพกันค่ะเดี๋ยวนุกตกบันไดปิดประตูก่อน เนี่ยค่ะบ้านนุกก็จะเป็นลักษณะแบบนี้ค่าเช่าค่าเช่าประมาณเดือนละเจ็ดพันน้ำไฟตีสักห้าพันพี่ก็เท่ากับว่าหนูต้องเสียเดือนละเป็นหมื่นเป็นหมื่นนะแต่อย่างน้อยอะพี่นะมันเป็นที่ที่ทำให้แม่หนูทำมาหากินได้ ถ้าไปอยู่ที่เก่าอะคือแม่หนูเขาทำมาหากินไม่ได้เขาเหงาเขาเฉาพี่นะ ที่หนูขายของแบบทุกวันทุกวันน่ะ หนูเก็บเงินหอมรอมริบนะพี่นะกว่าหนูจะมามัดจำหาค่าเช่าได้อะส่วนเจ้าของที่เนี่ยน่ารักมาก เขาเป็นแฟนคลับคุณแม่เทพค่ะพี่ๆโคตรโชคดีเลยชื่อพี่จอยขอขอเอ่ยชื่อพี่เขาเลยค่ะเป็นของพี่จอยเขาเขาด้วยความที่เขาเอ็นดูครอบครัวเรา อีดอกหอมมากเลย ทั้งเย็ด เขาก็เลยแนะนำมาว่าน้องนุกจะมาอยู่ไหมเขาให้ค่ะเออนุกก็เลยเอาเลยนะเพราะว่าหนึ่งครอบครัวเราอ่ะก็ไม่ได้รับงานรีวิว นะคะ หนูต้องตอนนี้หนูผันมาเป็นแม่ค้าออนไลน์แล้วนะคะเนี่ยก็ขายผ้าหอมหนูทุกวันเนี่ยนะคะเก็บมาแล้วก็มามัดจำ แล้วก็พาคุณแม่ยายค่ะนะคุณแม่จะได้มีความสุขแล้วก็ขายของบรรยากาศเก่าๆตอนที่สมัยอยู่ตึกอพาร์ตเมนต์ของคุณป้าก็จะได้กลับมาเหมือนเดิมหนูก็จะได้ถ่ายคลิปให้พวกพี่ได้ดูสนุกสนานอย่างเช่นเคยเหมือนเดิมเหมือนเดิมที่หนูเคยทำนะเพราะว่าที่ตอนที่มาอยู่ปัจจุบันเนี้ยที่ย้ายมารอบสองรอบนู้นน่ะมันคือมันมันแม่เขาอึดอัด เพราะเขาขายของไม่ได้ไงมันก็เลยทำให้ไม่ค่อยมีคลิปอยู่สนุกแบบสนุกสนุกให้พวกพี่ๆดูกันหนูอยู่แถวประชานิเวศค่ะ
ของทำแม่ก่อน ลงมาก่อนทิ้งหมดแล้ว
อีดอกอ่านเม้นอะไรกูเดินลงบันไดอยู่ชั้งเย็ดเดี๋ยวก็ตกหัวขาหักดอก
อะไร เนี่ยถามดูก่อนนี่ทิ้งหมดนะ
ใช่ค่ะคุณแม่ทิ้งหมดเลย
โอเคลงผลหมดเลย
ทิ้งหมดเลยขอโยนนะคะอาจจะไม่อ่านเม้นนะคะเมื่อกี้เดินบันไดอยู่อีดอกเดี๋ยวตก
เออมันช้าไม่ได้ไม่
โอ้โหยิ่งตาไม่ดีแล้วแบกอีบุษบาด้วยเนี่ยดูสิไม่เห็นเหรออ๋อแล้วตกมาแห่หยีแห่ขึ้นมาอะไรช้างเย็ด แม่คะ
อย่าด่าบ้านใหม่
ห้ามด่าเหรอ
อืมห้าม
แม่นุกนะไปซื้อกับข้าวให้แม่รู้ไหมเออเพื่อนๆมาเดี๋ยวเราจะเล่า
ข้าวกินไม่ได้หนุ่มซื้อมาให้มันแข็ง ไม่มีฟันเคี้ยว
เหรอแม่แล้วผู้ชายอ่ะเขาขายของ
มีเมียป่ะไม่มีเมียกูจอง
แล้วในชีวิตนุ้อ่ะสี่ห้าปีไม่เคยโดนมือผู้ชายเลยแม่
สัตว์ยังไม่แดกไม่ลงเลยว่ะ
พี่พี่
มึงอายลุงอายน้องเขาไหมน่ะเขากำลังขนของน่ะ น้องก็ผู้ชายนะน่ะ
พี่หนูหอบพี่ขอโทษที่หนูไม่ได้อ่านเมน
มึงก็ผู้ชาย
แม่ใครเป็นผู้ชาย
ไอ้หนุ่ม
โหน่งพี่เป็นผู้ชายเหรอ
มึงมาจับที่กูจะถอดผ้าดูมึงจะบอกเป็นเดียว
โหน่ง แกคิดว่าพี่เป็นผู้ชายเหรอพี่มีนมเนี่ยพี่ทำนมมาแกเห็นนมพี่ไหม
นั่นเห็นไหม ผู้ชายนั่น
<laughs> เอาบุษบาโยนลงตึกไปเลยอู้ตายแล้วแม่ เอาเดี๋ยวเดี๋ยวเล่าต่อนะคะพี่ขอบคุณสมากเลยครับมากๆเลยค่ะสำหรับ
แล้วเตียงสั่งไปแล้วใช่ไหม
ฮะ
เตียงนี่
สั่งแล้วเดี๋ยวเขาจะเอามาส่งแม่ของแม่เตียงห้าฟุตนุซื้อให้แม่
ไม่สั่งไปยัง
สั่งไปแล้วอีกประมาณเจ็ดวันเขาถึงจะมาส่งเพราะว่าของเขาต้องสั่งตัดอยู่ที่
แล้วเมื่อไหร่ ก็ต้องเคลียร์นี่ออก
ใช่ของเขาสั่งตัดสั่งทำให้แม่ต้องมาส่งที่เพชรบุรีเตียงอยู่เพชรบุรี
ไม่แล้วสีอะไร
สีดำ
เอามาหาพ่อมึงบอกดำบอกสีน้ำตาลสี
ก็ ก็ดำออกน้ำตาลไงแม่ ก็ดำออกน้ำตาลไงแม่เอาแม่เล่าต่อแล้วผู้ชายเขาอ่ะแม่
อะไร
เป็นเจ้าของร้านกับข้าวเนี้ย
ทำไมอะผู้ชายเจ้าของร้านกับข้าวมันมีอะไร
คือเขาซื้อกับข้าวให้เขาอะรู้สั่งกับข้าวใช่ไหมแล้วเขาก็ส่งมาให้นุมือเขาโดนมือนุกับแม่แล้วนุขนลุกเลย
แล้วน้ำมึงแตกป่ะ
ไม่แม่มันใจสั่นเลยอ่ะนุคือคือหนูแบบ
อ่ะนี่ที่กูรู้รู้เห็นควยมันก็ดุกดิกดุกดิกดุกดิก
แม่ ลุงเขาอยู่ไอ้โหน่งก็อยู่อะแม่แม่พูดอย่างนี้ได้ไงล่ะหนูมีจิ๋มจิ๋มหนูปีกหงแม่ฟังนะ
ไอ้โหน่งมึงเคยเห็นไหมกระเทยไอ้จิ๋มไปติดยาโหงอ่ะ
โนอย่าไปเชื่อแม่พี่จิ๋มใหญ่เท่าจานดาวเทียมข้างบนนั่นน่ะ
มึงอายดิลุงเขาแก่แล้วนี่เดินไปเดินมา
แม่ก็พูดให้ลุงเขาได้ยินทำไมล่ะ เพื่อนๆคะมาฟังกันต่อแล้วมือของพ่อค้าโดนมือหนูขนลุกเลย
ตอนเนี้ยแม่ก็แม่คุยเขาก็ไม่มีอะไรก็คือเขาเป็นคนอย่างนี้นิสัยอย่างนี้มีอะไรก็พูดกับเขา
อ๋อเขาก็เกรงใจเขาของมาฝากเอาไว้
เออเขาบอกไม่เป็นไรเพราะจะย้ายจริงก็คือวันที่ยี่สิบ
แม่ไม่ต้องแม่ไม่ต้องสนใจเรื่องชาวบ้านสนใจเรื่องของลูกแม่สิ
ชาวบ้านเหี้ยอะไรนี่กูเรื่องกูนี่
มือ
เรื่องมึงมันเรื่องตอกเหลดอกทอง
มือผู้ชายโดนลุกคนลุกเลย
ขอโทษนะแม่จะไม่ด่าเพราะแม่มาอยู่บ้านใหม่
แม่ เดี๋ยวแม่ก็ด่าเดี๋ยวชาวบ้านแถวนี้ก็จะรู้เองพี่ๆคะอามาเริ่มอ่านเม้นต์กันค่ะนุกอยู่ที่ไหนเหรอนุกอยู่ประชานิเวศนะคะพี่ อะไรนุกไม่ได้เท่าศอกนะพี่ พี่ไปดูรูปแคมนุกไหมนุกถ่ายแคมเอาไว้อยู่บนห้องแล้วแคมนุกปีกหงสีชมพูด้วยอืมดีใจด้วยจ้าต้องซ่อมแซมอีกเยอะเลย
แม่จากไอ้นั่นนุ่ม
จ่ายไปเองเดี๋ยวแม่ก็คิดกับนุกเดี๋ยวนุกว่ากดมาให้นุกไม่ได้กดเงินสดนะ
ใช่เพราะไงจ่ายนั่นอีกสามเอ้ยเจ็ดร้อย
แม่ไม่ต้องกลัวสิมีนุกทั้งคน
กินข้าวนี้ตกกู
แม่ไม่ต้องกลัวเลยลูกนุกอยู่นี่แล้วเดี๋ยวลูกนุกจะรับผิดชอบค่าใช้จ่ายเองนะคะนะ
ดอกทอง
เพื่อนๆขอบคุณมากๆสำหรับกำลังใจนะคะนะชอบมากค่ะดูทีไรยิ้มอยู่ขอบคุณมากๆเลยค่ะสวัสดีค่ะแม่เทพน้องนุกอยู่บ้านใหม่เองๆนะคะ
ขอขอหน่อยจะได้ย้ายบ้าน
สามีฝรั่งไปไหนแล้วคะยังอยู่ค่ะยังอยู่ค่ะสวยๆอย่างนี้เขาไม่ทิ้งหรอกค่ะพี่ใครจะต้าน
ใช่
<laughs> ยังอยู่ค่ะแฟนนุกกี้ยังอยู่นะ
มันมาไม่ได้โควิดหัวฝรั่งไอ้นั่นไอ้นี่ทิ้งเหรอ
เออจะให้มาได้ยังไง ทิ้งเลยแม่เขาบอกให้ทิ้งหมดเลยแม่จะห่วงทำไมอ่ะ
ไม่ใช่ เดี๋ยวเข้ามา
ไม่รู้ก็เขาบอกว่าให้ทิ้งหมดก็ต้องทิ้ง
เออถ้าเกิดมาบอกอ้าวก็สั่งบอกว่าทิ้งหมดอ่ะ
เออเพื่อนๆค่ะขอให้รวยๆนะคะอ่ะหลายคนบอกว่าทำไมสาเหตุต้องย้ายก็คือว่าที่ย้ายไปเพราะว่า
มันอยู่ไม่ได้บอกสิฝนตกรั่ว
อยู่ไม่ได้ฝนตกรั่วแล้วก็หนึ่งแม่เทพก็ขายของไม่ได้ด้วยนะคะแล้วคราวนี้นุกก็เลยต้องแบบหาที่ใหม่แล้วนุกก็พยายามหามันนานแสนนานเพื่อคุณแม่เทพเลยนะ
อืม รักกูชิบหาย
หา หาที่ใหม่อ่ะให้อยู่ให้แม่อยู่คือแม่จะได้ขาย
อุ้ยแดกข้าวไม่ลงแล้วแบบ ไม่พอใจบอกเนี่ยโต๊ะนี่ไปทำใหม่ได้นะ
เอ้ย ลุงคะหนูหนูช่วยค่ะ โอเคค่ะ โอ๊ยตายแล้ว
ไม่เอา
ลุงเขาทำเก้าอี้ตกนุกต้องเข้าไปช่วยนุกเป็นคนที่ดีไหมล่ะ
แก้โต๊ะนี่ร่วงแก้นี่ดินโชนแหนุกไปช่วยสัตว์เนี่ย
นุก แม่
ดอก
ทำไมต้องด่านุกอย่างนั้นล่ะทำไมถึงย้ายนะคะก็เพราะว่าอ่ะเดี๋ยวขอตั้งสติก่อนนุกนุกหอบด้วยนะ ตอนแรกๆทุกคนจะต้องรู้ว่านุกอยู่ที่ไหนใช่ไหมก็คืออยู่ที่อพาร์ตเมนต์ของป้าคืออพาร์ตเมนต์ป้าพูดตรงๆเจ๊งแล้ว เจ๊งแล้วค่ะ
ไม่ได้เจ๊งไม่มีใครทำ
ไม่เออก็คือปิดขายปิดเซ้งแล้วคือทำต่อไม่ได้แล้วแล้วตึกก็พังด้วย
เพราะว่า เอา เอาใครมาทำก็ไม่ซื่อสัตย์กับแกแกเลยไม่เอา
ใช่ แล้วคราวนี้ว่ามันโควิดไงเข้าใจไหมก็เลยต้องปิดแล้วก็ขายเลยแล้วคราวนี้เราก็เลยต้องย้ายจริงๆป้าจะเอาเราไปอยู่ที่บ่อปลาแต่แม่ไม่ไป
เนาะ
แม่บอกแม่ไม่ไปเพราะว่ามันอยู่ไกลจากตัวเมืองมากเราก็เลยปฏิเสธคุณป้าว่างั้นหนูไม่ขออยู่เพราะบ่อปลาอยู่ที่ปทุมใช่ไหมแม่เอ้ยอยู่ที่ไหนนะ
มึ แล้วมาถามกูทำไมกูจำไม่ได้
บ่อปลาอยู่จังหวัดไหนอะ
ขนาดตอนกูมากูยังไม่รู้เลย
นครป นครปฐมอะเออหรือปทุมนี่แหละหนูจำไม่ได้แล้วแม่เขาก็เลยไม่อยู่ไม่อยู่ก็เลยต้องกลับมาย้ายไปอยู่ที่นั่นที่สามัคคีตรงซอยยี่สิบชั่วคราวนะคะแล้วก็หาที่ใหม่อะค่ะพี่เพื่อหาที่ขายของแต่ที่ที่อยู่รอบสองนั้นคือมันขายของไม่ได้นะนุกก็เลยมาอยู่ที่ซอยประชานิเวศนะคะใกล้ๆประชานิเวศอะพี่นุกยังจำไม่ได้อะค่ะว่ามันอยู่สามัคคีตรงช่วงไหนมันอยู่ใกล้ๆตรง เค เอฟ ซี ที่เปิดใหม่เปิดยี่สิบสี่ชั่วโมงอะค่ะคุณพี่ใครที่อยากจะมาหาคุณแม่เทพยังไงเดี๋ยวนุกจะแจ้งมาใหม่นะคะเดี๋ยวรอให้ร้านเราเปิดเสร็จก่อนนะเออเรื่องราวมันก็เป็นแบบนี้แหละค่ะพี่ๆนะคือนุกกี้อะ หาที่ที่สำหรับชั้นล่างให้แม่ให้ขายของได้ไงพอนุก
มึงจะถามกูทำไมวะนี่
<laughs> แม่ก็แม่ไม่ยอมพูดแม่ให้นุกพูดคนเดียวอ่ะ นุกก็เหนื่อยน่ะ
สายสายอากาศนี่สิ
อะไรอ่ะแม่
สายอากาศนี่เขาเดินต้องซื้อสายอากาศสายไปอากาศไฟฟ้าเอ้ยไอไอโทรทัศน์อะสายอากาศ
อ๋อแม่จะดูโทรทัศน์เดี๋ยวนุกทำให้ แม่เพื่อนๆมันก็จะมีประมาณนี้นะคะนะตอนนี้นุกกี้ขอช่วยคุณแม่ย้ายของได้ไหมคะนะเดี๋ยวอาจจะมาเจอกันรอบใหม่แล้วกันไหมเอาไหมเพราะว่าตอนนี้ยุ่งอยู่มากเลย
เติบนิดเดียวก็พอพี่
ถมนิดเดียวคนค่ะคุณป้า ไม่ต้องถมเยอะก็ได้คุณป้าฝากไว้ก่อนก็ได้ค่ะ
ไม่ชั่วคราวเดี๋ยวก็จะ
ได้ค่ะได้ค่ะแม่หลบหน่อยค่ะเป็นห่วง
ขี้ขี้เขาทำงาน มันก็ตอแหลว่ะ
สุขสันต์วันเกิดนะคะขอบพระคุณมากๆเลยค่ะคนนครศรีธรรมราชจ้าอุ้ย เอฟ ซี ชอบรักจังเลยรักแม่เทพคนมีลูกหญิงอย่าง ยังรักแม่เทพไม่เท่าน้องนุกเลยอุ้ยขอบพระคุณมากๆเลยค่ะกว้างมากพี่กว้างน่าอยู่มากเลยคิดถึงนะคะแม่เทพก็คิดถึงแฟนคลับนะคะ
ไม่แม่เหนื่อยอยู่
<laughs> แม่ทำไมพูดอย่างนี้ล่ะเสียใจ
ก็แม่เหนื่อยอ่ะ
อืม
ถ้าถึงที่นอนแม่ตะโกนแล้วแม่จะคิดถึงแฟนตอนไหนแม่คิดถึงเวลาแม่สนุกเฮฮาแฟนคลับนะมันคิดถึงตลอดเวลาแต่ไม่ใช่ตอนนี้
ตอนนี้
แม่เหนื่อย
แม่ <laughs> ตอนนี้แม่ร้อนนะคะเพื่อนๆเอาแม่เราย้ายเสร็จแล้วเราจะต้องไปไหนต่อแม่
ไปขายกล้วยมั้ง
แม่พูดจาอะไรอ่ะ แม่พูดจาไม่ดีเลยอ่ะหนูอายเขา แม่ไปไหนอ่ะ ไปเพื่อนๆตามกันนะคะนะ แม่เละแม่เทพจะมีเรื่องจะฟ้องค่ะวันนุวันนั้นนุกกี้ขโมยปลากระป๋องแม่มาแจกอุ้ยทำไมอ่ะปล่อยทำไมปล่อยโป๊นุกล่ะ <laughs> นุกไม่ได้ขโมยของคุณแม่เลยใช่ไหมแม่ แม่ ตอนนี้นุกช่วยแม่ไม่ได้นะเพราะนุกก็ต้องหิ้วบุษบาเพราะว่านุกไม่อยากปล่อยบุษบาให้มันเดินเหยียบปูนนะคะเดี๋ยวเดี๋ยวพอกลับบ้านเดี๋ยวนางจะไปกระโดดขึ้นที่นอนเดี๋ยวนุกจะแพ้ค่ะนุกแพ้ขนหมาขนสัตว์นะ อืม
ไม่ไม่เอาไม่เอาไม่เอา
หนูติด ต่อต่อแต่นี้ไปขอให้เฮงๆปังๆขอบพระคุณมากๆเลยค่ะหนูติดตามมานานแล้วนะคะ ครอบครอบครัวนี้มากขอบพระคุณจริงๆค่ะเฮงๆรวยๆนะคะตอนนี้แม่เหนื่อยเหนื่อยจริงๆพี่ตอนนี้หนูเหนื่อยนะเนี่ยแต่ว่าหนูสัญญาแล้วหนูจะมาทำไลฟ์สดตอนที่ย้ายบ้านใหม่ให้ทุกคนได้ดูบ้านบ้านใหม่นะคะ
นี่แหละของก็จะล้างเสร็จแล้วเอานี่เข้าข้างในเพราะตรงนี้มันโล่งเพราะว่ามันสั่งนั่นเลยไง
แม่ แม่ล้างอะไร แม่ล้างอะไรอ่ะ
ล้างหีกูไม่สั่ง
แม่ไอ้โหน่งอยู่นะ
เรื่องไอ้โหน่งดิ
ผู้ชายอยู่แม่จะพูดต่อหน้าผู้ชายอย่างนี้ได้ยังไงล่ะ
ไอ้โหน่งเมียมันก็มีหี
แล้วเขาจะบอกเขาจะคิดได้ว่าเราบ้านเราอ่ะไม่ใช่ผู้ดี
ช่างแม่งเดี๋ยวกูเหนื่อยละ
บ้านเราเป็นผู้ดีมีชาติตระกูลนะแม่ เอาเถอะให้ลูกนั่งด้วยสิ
ไม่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 
<laughs> แม่ทำไมแม่ใจร้ายกับนุกกี้อย่างนี้ล่ะ
ไม่เหนื่อยละ
หลังนี้ดีจ้าได้ขายใช่พี่หลังนี้ดีค่ะเพราะอย่างน้อยแม่ได้ขายของบรรยากาศเดิมๆก็จะได้กลับมามีลูกค้าเข้ามาซื้อร้านนุกก็ได้แอลลูกค้าด้วยแล้วก็แกล้งแม่เทพด้วยไงจะได้สนุกสนานกันต่อไงคะขอบคุณมากๆเลยค่ะใช่ค่ะย้ายบ้านเหนื่อยมากพี่เนาะเหนื่อยมาก
นี่ยังไม่เสร็จเลย
เหงื่อไหลเต็มเลยแม่
เนี่ยตั้งร้านชำ
แม่เหงื่อแม่เหงื่อเหงื่อเปียกจิ๋มนุ๊กอ่ะ
อันนี้ก็เปียกละ
<laughs> แม่ จิ๋มนุ๊กเปียกเหงื่อ
ก็เม็ดบางยาวอ่ะ
แม่ เพื่อนๆคะเอาเป็นว่านุกขอแค่นี้ก่อนนะคะเพราะว่าเราก็ไลฟ์สดมานานแล้วนะแม่เนาะ ไปก่อนนะคะเดี๋ยวนุกกี้ขอเอ่อ พูดง่ายๆว่าขอช่วยคุณแม่เก็บคงเก็บของก่อนนะคะเดี๋ยวคืนนี้นุกขายน้ำหอมนะคะย้ายทำไมอ่ะนุกเออนุกบอกเอาไว้นะคะยังไงเดี๋ยวค่อยเข้ากลับไปดูไปทวนทวนดูคลิปใหม่ก็ได้นะคะนะนุกบอกไปเรียบร้อยแล้วนุกขอไปก่อนนะคะนะสวัสดีนะคะพี่ๆขอบพระคุณมากๆเลยนะพี่ที่รัก Nookkie Pretty กระเทยช่างฝันแล้วก็คุณแม่เทพและครอบครัวเรานะคะนะให้ครอบครัวเรายังอยู่ในโซเชียลแบบไม่มีแบบเขาเรียกไงไม่แผ่วอ่ะ อยู่แบบเป็นตำนานมาถึงทุกวันนี้แม่เป็นไรคะ
แม่ขอยาแก้ไอหน่อยนะลูก
แม่เป็นไรเดี๋ยวหนูไปเอาให้แม่ แม่มีอะไรแม่ก็บอกกับลูกสาวแม่สิ
ไม่มึงไม่ใช่ลูกกูแฟนคลับลูกกู
<laughs> โอเคค่ะไปแล้วนะคะบ๊ายบายค่ะแม่บ๊ายบายแฟนคลับหน่อยแล้วเร็ว บ๊ายบายค่ะโอเค
เม็ด
ไปแล้วค่ะบ๊ายบายนะคะเจอกันนะคะพี่เดี๋ยวนุกกี้มาไลฟ์สดค่ะนะโอ้ยเหนื่อยแล้ว บ๊ายบายค่ะ ใครอยากจะรู้ว่าเหตุผลย้ายทำไมอยู่ที่ไหน
เหตุผลมันอยู่ไม่ได้ลูก
<laughs> เหตุผลมันอยู่ไม่ได้เลย เออใช่แม่น้องปิยนุชขอบคุณมากเลยใช่สามัคคีซอยยี่สิบแปดหมู่บ้านเดียวกับกับน้องเลยใช่แม่ถ้าเกิดสมมติว่าแม่สั่งของหรือให้ของมาส่งหรือน้ำคงน้ำแข็งแม่บอกว่ามาซอยสามัคคียี่สิบแปดนะ
ใคร
เราอยู่ซอยสามัคคียี่สิบแปด
อันนี้สามัคคียี่สิบแปดเลย
ใช่ใช่ใช่หนูเพิ่งจำได้อุ๊ยขอบคุณมากๆเลยน้องปิยนุชน้องปิยนุชนะคะน้องปิยนุช
เออนี่ไอ้โหน่งเอ้ย สามัคคียี่สิบแปด
ค่ะค่ะพูดหวานฉ่ำพูดจาขอบพระคุณมากเลยค่ะนะสิบแปดบวกโลกสวยไม่เหมาะเชิญนะคะคลิปนี้อาจจะไม่เหมาะกับเด็กอายุสิบต่ำกว่าสิบแปดนะคะถ้าใครจะเข้ามาดูยังไงใช้วิจารณญาณในการดูเนี่ยนะคะคำหยาบของเราเราใช้กันในครอบครัวเราไม่ได้เอาคำหยาบไปด่าใครนะคะถ้าจะหาสาระจากในคลิปนี้ไม่มีนะคะพี่ๆถ้าจะหาสาระนะคะไงเชิญไปที่ห้องสมุดแห่งชาตินะคะนะคะโอเคค่ะคลิปนี้แจ้งไว้ก่อนเลยนะจ๊ะสวัสดีค่ะบ๊ายบาย
เอาน้ำให้ลุงยังหน่อยให้เจอขวดสิ
Nookkie อยู่ซอยสามัคคียี่สิบแปดค่ะนะเดี๋ยวพอร้านเปิดเสร็จเมื่อไหร่เดี๋ยวจะแจ้งอีกทีแล้วกันนะคะบ๊ายบาย คิดถึงบรรยากาศขายของใช่